สวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 กันยายน 2563 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณสันนะครับคุณสันได้เอารถ Mazda 3 นะครับเข้ามาติดฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 40% นะครับรอบคัน 60% นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้านี้ 40% นะครับวันนี้ฝนตกนะครับต้องมารีวิววันที่ร่มๆนี่นะครับนะเป็นฟิล์มที่ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าแสงความร้อนจากแสงอินฟราเรดได้ 99.5% นะครับ นะฮะนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตา ส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์ม V-GARD Super Nano นะครับ 60% นะครับ ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ 96% นะครับนะฮะรอบคันนี้เป็นฟิล์ม V-GARD 60% ครับฝนตกนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ บานหน้า3นะครับวันนี้ฝนตกนะครับรีวิวได้แค่ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่คือฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic 60% นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับนี่นะครับคือฟิล์ม V-GARD บานในนะครับเป็นฟิล์มที่ ปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนจากแสงอินฟราเรดได้ 99.5% นะครับนะฮะแล้วก็รอบคันนี้เป็นฟิล์ม V-GARD นะครับ 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 นะครับได้ 100% นะครับรถเป็นไอนะครับ เพราะว่าฝนตก นะฮะ นี่นะครับคือฟิล์ม V-GARD 60% นะครับนะฮะ แล้วนี่ก็คือฟิล์ม V-GARD นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะฮะ ดูนะครับที่เห็นเป็น ไม่ชัดอย่างนี้เพราะรถเป็นฝ้านะครับนะฮะ นี่นะครับคือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับนะฮะเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกคือฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 40% นะครับแต่ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 99.5% นะครับสำหรับฟิล์ม 40% นะครับนะฮะแล้วก็ส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์ม V-GARD 60% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 ได้ 100% นะครับนะฮะแสงสว่างส่องผ่าน 16% นะครับบานหน้าแสงสว่างส่องผ่าน 36% นะครับนี่คือฟิล์มที่มืดนอกสว่างในนะครับวันนี้ไม่สามารถที่จะไปรีวิวตรงนั้นได้นะครับเพราะฝนตกนะครับนะฮะ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้ท่านลูกค้าได้มีความรู้กันนะครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับเราจะทำคลิปดีๆนะครับฝากกดติดตามใน YouTube ฝากกดกระดิ่งนะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับนี่คือรถลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการอย่างแน่นขนาดในวันนี้นะครับวันนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ